สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งกันนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเหมือนคู่มือเลย ที่จะบอกเราว่ารัฐบาลที่ดีควรจะทำงานยังไง เราจะมาถอดรหัสกฎเกณฑ์ที่กำกับการทำงานของหน่วยงานราชการในประเทศไทยกันครับ เคยตั้งคำถามกันไหมครับว่า เวลาที่เราต้องไปติดต่อราชการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือเรื่องใหญ่ ๆ ก็ตาม จริง ๆ แล้วมาตรฐานการบริการที่เราควรจะได้รับมันคืออะไรกันแน่ เรามีสิทธิ์คาดหวังอะไรจากพวกเขาได้บ้าง และคำตอบของคำถามนั้นก็อยู่ในเอกสารฉบับนี้เลยครับ พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นกฎกติกา หรือคู่มือฉบับทางการ ที่กำหนดมาตรฐานทุกอย่างเอาไว้ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจหลักของพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้กันเลยดีกว่า ว่าด้วยเรื่องหลักการพื้นฐานของการบริหารจัดการที่ดีครับ ในมาตรา หก เนี่ยนะครับ เขาได้วางเป้าหมายหลักๆ เอาไว้ เจ็ด ข้อด้วยกัน ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่เรื่องใหญ่สุดเลย คือการสร้างประโยชน์สุขให้ประชาชน การทำงานให้สำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า ไปจนถึงเรื่องการทำงานภายใน ที่ต้องลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นลง ปรับตัวให้ทันโลกอยู่เสมอ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ต้องมีการประเมินผลตัวเองอย่างสม่ำเสมอด้วย ทั้งหมดเนี้ยก็เหมือนเป็นแผนที่นำทางของระบบราชการเลยล่ะครับ ทีนี้ เจ็ด ข้ออาจจะดูเยอะไปนิดนึงใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราสามารถรวบมันให้เหลือเป็นแค่ สาม แนวคิดหลักๆ ที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้ได้เลย เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมได้ง่ายขึ้นครับ และแนวคิดแรกที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือ ทุกอย่างที่ทำต้องเริ่มต้นและจบลงที่ประชาชนครับ มีประโยคนึงในมาตรา แปด ที่ผมว่าทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ต้องดำเนินการโดยถือว่าประชาชนเป็นศูนย์กลาง โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับ ว่าประชาชนไม่ใช่แค่ผู้รับบริการ แต่เป็นหัวใจของการบริหารราชการทั้งหมด แล้วไอ้คำว่ายึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันแน่ พูดง่าย ๆ ก็คือ เป้าหมายสุดท้ายของการทำงานทุกอย่าง ต้องเพื่อความอยู่ดีกินดีของผู้คนในสังคม เจ้าหน้าที่ต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและความต้องการ เมื่อเกิดปัญหาก็ต้องรีบเข้าไปแก้ไข และที่สำคัญคือต้องนำข้อเสนอแนะต่างๆ กลับมาพัฒนางานบริการให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ โอเคครับ นั่นคือเรื่องเป้าหมายแรก ต่อมาเป็นแนวคิดที่ สอง ครับ ซึ่งก็คือ การมีความตั้งใจดีอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอครับ ต้องทำงานให้เก่ง ให้มีประสิทธิภาพด้วย ใช่เลยครับ คือการบริหารจัดการที่ดีเนี่ย มันไม่ได้วัดกันแค่ว่าเจตนาดีไหม แต่มันวัดกันที่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ว่างานที่ทำออกมา มันสำเร็จลุล่วงและถูกต้องหรือเปล่า ตรงนี้จะเห็นภาพชัดมากเลยครับว่า วิธีคิดมันเปลี่ยนไปเยอะมาก จากเมื่อก่อนที่ขั้นตอนอาจจะดูยุ่งเหยิง ซับซ้อน ก็ต้องปรับมาเป็นการลดขั้นตอนลง แล้วก็เปิดเผยให้เราๆท่านๆ ตรวจสอบได้ด้วย เรื่องเงินเงินทองทองก็เหมือนกันครับ จากที่อาจจะดูไม่ชัดเจนก็ต้องมีการทำบัญชีต้นทุน และจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ที่เปลี่ยนมุมมองจากแค่ของถูกที่สุด ไปเป็นของที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาวแทนครับ สิบห้า วันครับ ครับ ตัวเลขเมื่อกี้นี้คืออะไร สิบห้า วัน นี่คือกรอบเวลาสูงสุดเลยนะครับ ที่หน่วยงานราชการต้องใช้ในการตอบกลับเวลาที่เราส่งข้อซักถามเป็นหนังสือเข้าไป ถือว่าเป็นหลักประกันที่ชัดเจนมากๆเลยในเรื่องความรวดเร็วในการให้บริการ และก็มาถึงแนวคิดหลักข้อสุดท้ายกันแล้วครับ นั่นก็คือการไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ต้องพร้อมที่จะปรับตัว แล้วก็ตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ โลกมันหมุนไปข้างหน้าทุกวัน สถานการณ์ต่างๆ ก็เปลี่ยนไป การทำงานแบบเดิมๆที่เคยดีเมื่อ สิบ ปีก่อน วันนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไปแล้วก็ได้ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วจะทำยังไงให้หน่วยงานราชการก้าวทันโลก และมีความรับผิดชอบต่อผลงานของตัวเองได้ ในพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ให้แนวทางไว้ชัดเจนเลยครับ มี สอง เรื่องหลักๆ หนึ่ง คือต้องคอยกลับมาทบทวนภารกิจของตัวเองอยู่เรื่อยๆ ว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันยังจำเป็นอยู่ไหม ยังคุ้มค่าหรือเปล่า และ สอง อันนี้สำคัญมาก คือต้องมีคนนอกหรือองค์กรอิสระเข้ามาช่วยประเมินผลงานครับ เพื่อให้ได้มุมมองที่เป็นกลางจริง ๆ ว่าคุณภาพเป็นยังไง ประชาชนพอใจแค่ไหน เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว หลังจากที่ดูรายละเอียดกันมาทั้งหมด เรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราในฐานะประชาชน ควรจะคาดหวังได้จากการบริหารราชการคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้สรุปทุกอย่างลงมาให้จำง่ายที่สุดนะครับ มันก็คือ สาม เสาหลักของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนี่แหละครับ หนึ่ง คือรัฐบาลต้องทำงานเพื่อประชาชนจริง ๆ สอง เป็นรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพทำงานรวดเร็วคุ้มค่า และ สาม เป็นรัฐบาลที่โปร่งใสตรวจสอบได้ และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอ และหัวใจสำคัญก็คือ ทั้ง สาม เสาหลักนี้มันต้องทำงานไปพร้อม ๆ กันนะครับ มันแยกจากกันไม่ได้เลย เพื่อที่จะสร้างระบบบริการสาธารณะ ที่รับใช้สังคมได้อย่างที่มันควรจะเป็นจริง ๆ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของคู่มือการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีของประเทศไทยครับ ซึ่งก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าสนใจ ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า วิสัยทัศน์ที่วางไว้สวยงามขนาดนี้ ในวันนี้มันกลายเป็นความจริงในทางปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนแล้ว